สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ
อ๋อเราอยู่เรามาเที่ยวเมืองจีนเหรอลูก
ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือห้าง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่เขาแม่หลอกเรานะครับเพราะแม่เป็นคน
เราอยู่ที่ ที่หลอกมาก
เราอยู่ห้างเทอมินอลพัทยานะคะโหวันนี้ดู
สีม่วงที่เราถ่ายเราอยู่ที่เมืองจีนเราถ่าย
บันไดเลื่อนที่ยาวมากเลย
เราอยู่ที่เมืองจีน
ตรงบัน
รู้นั่นสิมีคนจีนเต็มเลย
ทุกคนคะที่เราถ่ายที่เราถ่ายใช่ไหมบนบันไดเลื่อน
อืมอะขึ้นบันไดเลื่อน
ดู เมืองจีนข้างบนเป็นเก
นี่มีสะพานด้วยสะพานรถ สะพานจำลองนะคะ
เนี่ยหนูต้องอุ้ยแม่มีรถไฟแม่อยากขี่รถไฟอ่ะ
นี
แม่อ่ยากขี่รถไฟ
ข้างล่าง เดี๋ยวค่อยไปขี่ลูก นี่มีสะพานจำลองโหมีรถจริงด้วยนะน่ะ ใช่รถจริงหรือเปล่า
โอ้ยรถสปอร์ต
<laughs> อ๋อมีรถสปอร์ตด้วย
จะอยากจะนั่งรถไฟ แล้วเราลงไปข้างล่างนะเนี่ยนั่งรถไฟเราจะทำคลิปก่อนนะคะ ตอนขึ้นรถไฟใช่ไหมเราก็จะทำคลิปต่ออยู่
ค่ะ โอเคค่ะ
ไปแต่ตอนนี้ครับ เราจะกำลังจะลงครับ
แม่เขาเอา
อืม
อย่าเพิ่งจบคลิป
รถของเขาเอารถของเล่นมาแล้วก็
แล้วเขาอ่ะ ก็เอาไปวาง
เขาเอามาอ๋อเอามาวาง
แล้วเขาก็
เรียง
แล้วเขาต้องสร้าง
นี่สวย เหมือนของจริงเลย
คนขนมปัง
โอ้ย กินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปบอก
<laughs>
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยววันเรายังไม่จบคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับอย่าเพิ่งจบคลิปเลยนะครับ
แตมดึง ดึงเชือกช่วยเขาแตมอะดึง
วันนี้นะเราก็ไปกันแล้วแล้ววันนี้นะครับเรา
ตัวอะไรอะ
ฉันไปชอบค่ะ
<laughs>
แมวน้ำถือ iPad
ก่อนนะครับ คิวปลาด้วยนะผมจำได้
แมวน้ำเล่น iPad ด้วย
ขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีทองบอใบไม้ยอยักษ์ 7837 นครสวรรค์ กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ
อืม
ขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีทอง
โอ้สนุกสนาน
บอใบไม้ยอยักษ์ 7837 นครสวรรค์
อะไรอะไรนะครับ อะไร คิวปลา
กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะขอบคุณค่ะ
หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้มานานนานมากนี่ระบัง
แมวน้ำเต็มเลย
ขึ้นไปบนสะพานกันดีกว่าทุกคน
โอ้ยสวยจังเลย
พอเราขึ้นไปบนสะพานกันดีกว่าทุกคนเราจะขึ้นไปบนสะพาน ที่สองทำไมอ่ะ
ท่านผู้ชมครับดูนู่นสิเหมือนจริงมาก
อืม รถไฟเหมือนจริงเหรอลูก
เดี๋ยววันนี้ครับเราลงไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งจบคลิปกันเลยนะ
นี่คนนี้เขาดึงอะไรเนี่ย
ตกปลา
แม่อยากอยากไปขี่รถไฟแล้วอ่ะ
อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปต่ออ่าฝากฝาก
เอ้ยยังไม่ยังไม่ปิดคลิปนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ยังไม่กดปิดคลิปยังไม่ปิดคลิปนะ
เอ้ยทุกคนปู
โอ้
โอ้ยปูทำไมอยู่ข้างบนเนี่ย
มาจับปู
โอ้โห
ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงบันไดเลื่อนแล้วค่อยจบคลิปกันนะ ไปลงบันไดเลื่อนแล้วเราจบคลิปกัน
บันไดเลื่อนลงทางนี้อะลูก
ลูก
อืม
โปเกมอนบ้า
<laughs> แต้มขี่แมวน้ำ
แล้วตาม
อุ้ยเดี๋ยวชนร้านเขา
นี่ทุกคนร้านนี้มันมีส่งอาหารเรียกด้วย
อันนี้ร้านชาบูลูก
ร้านจีนไม่มีของเด็ดเลย
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ เดี๋ยวค่อยจบกันนะครับ
โอ้บันไดเลื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ทางลงทางฝั่งโน้นค่ะ
เอา
มาที่ทางนี้ทางนี้
ไปเราจะทำเดี๋ยวเราไปกันต่อกี่นาทีเลยนะ
สี่ห้า
ห้านาทีเลยเหรอ เราจะทำคลิปสิบนาทีเลยนะ
คน ทุกคนเดินไปตรงนู้นนะ เราจะลงบันไดเลื่อนแล้วก็ไป
ขี่รถไฟเออเดี๋ยวเราลงรถไฟเราจะลงไปอีกสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจบคลิปกันเลยนะคะ
ใช่จ้า
แล้วจะครบเวลาสิบนาทีสวัสดีเพื่อน
เอามันนี่
ไม่ทำครับเราจะลงบันไดเลื่อนอีกสอง
โอ้โหจำวิ่งอย่างเร็ว
สองชั้นนะครับ เราค่อยจบคลิป แต่ว่าท่านผู้ชมต้องกดไลค์ผมด้วยนะ ถ้าไม่กดผมจะไม่ทำคลิปต่อ
อ่าเดี๋ยวชนเขา
ไปลงข้างล่างกันดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งจบคลิปนะครับ เราต้องลงบันไดเลื่อนอีกสอง
ตอนนี้ฉันขึ้น
อ้าว อันไหนทางลง <laughs> ไปหาลิฟต์เออไปหาบันไดเลื่อนกันก่อนดีกว่าปะ
เอ้ยไปลงนั่นกัน